ทุกครั้งที่กรุงเทพมหานครมีน้ำท่วม หรือว่าอาจจะเป็นน้ำท่วมขังรอการระบายอย่างที่ผู้ว่าได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายคนก็จะถามหาว่าอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำอยู่ที่ไหน และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่นะคะ
คุณจิราพรคำพาพันธ์ไปสำรวจอุโมงค์ยักษ์นะครับแล้วก็ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้น้ำท่วมขังรอการระบายหลายจุดในกรุงเทพไปไม่ถึงหรือว่าถ้าไปถึงก็ไปถึงที่ช้าเกินไปครับ
กองขยะและข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนกว่า 5 ตัน ไหลมารวมกันบริเวณด้านหน้าอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 กรุงเทพมหานครอย่างรวดเร็ว หลังฝนตกหนักถล่มกรุงเทพตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
ขยะที่เห็นทางด้านหลังของดิฉันขณะนี้มาจากต้นคลองลาดพร้าวค่ะ หากประเมินด้วยสายตาในตอนนี้มีมากถึง 5 ตันนะคะ ซึ่งขยะกองนี้อยู่ห่างจากอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำพระราม 9 เพียง 800 เมตรเท่านั้นค่ะ ในวันที่ฝนถล่มกรุงมาแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าขยะเหล่านี้เป็นอุปสรรคสำคัญในการที่จะเร่งระบายน้ำของอุโมงค์ยักษ์ค่ะ
โซฟา ซากไม้ ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน เป็นอุปสรรคกีดขวางการระบายน้ำ เจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำต้องเร่งนำขยะออกจากอุโมงค์ระบายน้ำให้หมดภายในเย็นวันนี้ ก่อนฝนตกซ้ำอีก เพราะยังมีน้ำรอระบายอีกหลายชุมชน ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองลาดพร้าว หรือคลองสายหลักที่จะระบายน้ำลงสู่อุโมงค์ระบายน้ำบอกว่า ที่ผ่านมากทมเร่งเก็บขยะในคลองบ่อยครั้ง แต่น้ำยังคงท่วมขังสูงกว่าทุกปี
ปีนี้ถือว่าน้ำมาเร็วกว่าทุกปีไหมคะ
เร็วค่ะนี่แค่มิถุนาเอง ปกติจะมาประมาณสิงหากันยา มาเร็วเร็วเร็วมาก นี่ท่วมครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วนะ แต่วันนี้สูงแบบสูงมากเลย
ที่ผ่านมาเราเห็นมีการขุดลอกคลองว่าเก็บขยะในคลองลาดพร้าวบ้างไหมคะ
มีเรือสองสำนักระบายน้ำเขาจะมาเก็บ ขยะไล่ออกไป
บ่อยแค่ไหนคะความถี่
ก็บ่อยค่ะ เห็นบ่อย ก็ขับเรือมาหลายคัน หลายลำ
ขยะที่เก็บไปได้ค่อนข้างเยอะไหมคะ
หลายลำหลายลำ เยอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกยาวา เท่าที่เห็นพวกยาวาพวกขวดพวกถุงขยะอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากกทมจะมีอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำแล้ว ยังมีพื้นที่แก้มลิงรับน้ำได้อีก 13 ล้านลูกบาศก์เมตร และกำลังสร้างแก้มลิงเพิ่มอีก 300,000 ลูกบาศก์เมตร แต่นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติเคยให้ความเห็นว่า ถ้าจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังได้ อาคาร ศูนย์การค้า และโรงแรมขนาดใหญ่ ควรสร้างพื้นที่กักเก็บน้ำก่อนที่จะระบายน้ำลงสู่ถนน จิราพร คำภาพันธ์ ไทย PBS รายงาน